สบายดีทุกคนอ่าเจอกันอีกแล้วนะมือวันี้ก็อยูในวัดอีกแล้วบรรยากาศตอนแรงเนาะตอนนี้ฝ้าเริ่มบดแล้วก็เลยว่าอยากทายตัวนี้ให้ทุกคนมึงพอดีได้ย่างขึ้นมาลินอยู่เที่นี่พาน้องๆน้องอูน้องต้ยนแะ้วกาจันขึ้นมาที่นี่นี่ก็คือเป็นอ่าไทยเมืองไซแขวงอุดมไซนี่เขาเอื้นมาผู้ธาตุผู้ธาตุอันนึองทุกคนเห็นบ่เห็นแต่เห็นแต่พ้ามันมาตอนนี้เป็นผ้าประธานเนาะ เป็นพระประธานของวัดพุทธานี่เองส่วนว่าทั้งหลังของค่อยนี่จะเป็นพุทธสิมาหรือว่าอารามนั่นเองอารามหลวงเนาะกำขวามือจะเป็นหอกองนั่นเองโอเคเดี๋ยวสิพาทุกคนย่างขึ้นไปเบิงว่าเทิงวัดนี่มีอย่างน่าสนใจนะทุกคนเพราะว่าบไดมานี่ด่วนแล้วดิมาล่าสุดเจ้าหน้าจะแมนสองปีหลัง องปีหลังนี้บมันธรรมดาได้นิเขาเจ้าเปลี่ยนไปหลายเติบแล้วตะกี้มาเนาะทุกคนอ่าเป็นซิมนี้ก็ยังสร้างมาแลวเลยประตูโค่งยังซี่ยังบมมีเลยไปทางลงซื่อ,อแต่ว่าเดี๋ยวนี้น่นจัดแจงอย่างงามหลาย เห็นไ่ทุกคนข้างหลังเขานี่ก็จะเปลี่ยนพระพุทธรูปปางประธานนูนทุกคนเห็นไหมเฮ้ยเม่นแม่ละปางหาา้าม,า,งหามญาติน่ยาจะแม่ละปางห้ามญาตินั่นแหละองค์ใหญ่เลยแหละปินหน้าเช่เผยทางอ่ะนะที่ตะเวนออกเอออ่งนี้พันหากระร้างเลยแล้วก็พ่นหากระร้างได้ประมาณห้าหกปีหลังนี่นะก่อนหน้านี้จะบบมีเลยมีแต่ตัวนี้เดี๋เชื่เบิ้งให้เบิง่งเต็มๆเลยตอนนี้ อย,อ,อย่าคู่บอมันอย่างธาตุนั่นเองเป็นพระธาตุองุีงเป็นพระธาตุใหญ่เลยอยู่กลางเมืองไซแขวงดุมไซเนาะทุกคนเออธาตุนี่ม่สว่าธาตุมิงเมืองธาตุมงเมืองไซเนาะตั้งอยู่ลักศูนตั้งอยู่ลักศูนของเมืองไซเลยเป็นธาตุอ่าสิวาเป็นธาตุรักเมืองเลยก็ว่าด้ เพราะว่าเป็นท่าที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองล่ะค่ะเป็นท่าที่ประชาชนล่ะค่ะพุทธศาสนิกนพุทธศาสตรกนิกาพุทธศาสนิการของอุดมไทยนี่มาพากันศรัทธาล่กะกับกราบสักการะบูชาทุกๆวันศีลเนาะทุกคนจะเห็นได้ว่า,อาตอนแรงๆจังซี่เนาะของวันศีลจะมีาสาวพุทธของเขาเนาะมาเฮ็ดบุญบ่ว่าจะเป็นสูตรมงคลอย่างประมาณนี้แหละสูตรมงคลแล้วกั สูตรลดน้ำจังซีเนาะทุกคนที่คนชาวลราเขาเอื้นไว้ว่าสูตรลดน้ำมันจะเป็นสูตรการเป็นการสูตรให้บุญให้กุศลแล้วก็สูตรกุทิศส่วนกุศลให้แกสัตว์นรกนะครับผู้ที่ลวงลับไปเล้วเนะาะจังชนเนาะคือสูตรให้ญาติให้อย่างก็ได้เลยว่าสูตรมงคลเป็นการสูตรให้ตัวเองท่านได้บุญได้สินกับพี่น้องจกักซีเนาะทุกคนเห็นปะตะเว้นใกล้สีตกเนาะทางนี้ รู้สึกว่ามันจะงามขนาดพระพุทธรูปปางห้ามญาติกับวิวตะเวนตกดินซึ่งว่าผู้ธาตนี่น่อตั้งอยู่สูงเลยสูงกว่าพื้นดินนี่ประมาณอยู่หนึ100่งร้อยเมตรผู้ธาตนี่นะธาตุนี่จะสูงกว่า,าทางลุ่มนี่ร้อยเมตรแต่ว่าพื้นที่เขาเหยียบอยู่นี่ทุกคน จะสูงก็พื้นดินประมาณ9 5เมตรนั่นเองพระธาตุจะสูงสูงหลายเลยใหญ่เดีย๋ยวสิพาทุกคนยาวมงเนาะพระธาตุมงเมืองแห่งนี้จะมีความน่าสนใจจังไลว้าวงามขนานดะสีเหลืองอารามแบบนี้นะทุกคนว้าวพระธาตุมงเมืองนี่จะเป็นพระธาตุใหญ่ใหญ่สุดในเมืองไซนี่เลยเป็นวัดที่ว่าเป็น วัดคล้ายๆเป็นวัดพระจีเอ็นยังไงวะเป็นวัดใหญ่ที่สุดในเมืองไทแล้วก็จะมีพระธาตุน้อยเนาะอ้อมรอบพระธาตุใหญ่นี่เป็นข้าง,ง,งละสองค่างละสองสองพระธาตุเนาะดูปะจะมีทั้งหมดชีค่างรวมเป็นซีพระธาตุน้อยๆแล้วก็พระธาตุประธานเป็นพระธาตุใหญ่เนาะ ทั้งลุมนี้เขาสามารถยางได้นะทุกคนเพื่อให้อนาประชาชนคนตัวไปนะขึ้นมาเพื่อสัการบูชาพระธาตุแห่งนี้เนาะโดยที่าสามารถติทูบติเทียนในบริเวณจังซีได้แต่ห้ามขึ้นเนาะตัวนี้เนาะขึ้นไม่ขึ้นแรทเงทึงนั้นเพ่จะได้สร้างเป็นอนาณาเล็กเพื่อกั้นให้เล็กน้อยขีละกิ่งยังเนะขึ้นไปอาณาลักเคื่องทานนี่อย่างไรมาตอนแรงจะนี้มีจะมีพระสงฆ์สมเนินเพื่อนั่ง ลินพักพรนกันนะเดย์ังสี่เส่วนบายูเทิงนี่เนาะจะสามารถเบิ่งวิวได้เต็มทีเลยวิวของตัวเมืองไซนั่นเองงามเลยทุกคนแลวเบิงจากวิวจุดนี้นะทุกคนเห็นป่ะพระพุทธหูบพื้นยืนอ่า คนประทับมาเป็นยืนเ้าพีดอะไรก็ขอเราให้น้ำเราทุกคนบูฮู้ซับอ่าจำพวกอันพุทธศาสนานนี้จะเกี่ยวกับพุทธศาสนาจังที่หละนะบูฮูป้ปรนไดน ที่เราประวัติความเป็นมาของพุทธตนี่ให้ฟังเนาะคือตะกี้เนาะตอนที่ข่อยได้เกิดมาข่อยเกิดมาเป็นบ้านเกิดข่อยอยู่ลุมนี่เลยนี่อยู่ลุมใกล้ๆนี่นเลยเนาะซื้อว่าบ้านซื้อว่าบ้านนา้นหวานน้อยนัน่นเองข่อยเกิดมาว่ายางไงซะข่อยเกิดมานี่ปี92เกิดมาก็เห็นเลยเป็นพุทธตแห่งนี้เลยแบบนี้เลยแต่ว่าจะบมีการปู่พวกปู่อิฐปูปู่คอนกีดแบบนี้เนาะ ยังมีเถอะแต่ว่าสวงนั้นยังเป็นพระธาตุสีขาวอยู่พระธาตุมีเมืองเป็นสีขาวแล้วเว้นแต่จอมก็ฐานจะเป็นสีเหลืองแบบนี้แต่ว่าตัวธาตุแท้เน่จะเป็นสีขาวแล้วผนจะมาเปลี่ยนในส่วนอ่าสิบปีหลังสิบสองปีหลังนี่แหละผนเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีจากสีขาวมาเป็นสีทองอาณาเหตุผลก็พอพอดียินเขาข้าวมาว่านากอนา้นเนอนกานา เปล่นสิเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีทองน,นนะน่ะมันมีภัยพิบัติอยู่ที่เมืองไซนี่แหละทุกคนกับบุหูว่ามันแมนแทบอี่วา,น,น,า,วานั้นก็ถือว่าเป็นความเสือะสะ่อมซะซะมันมีภัยพิบัติก็คือเป็นน้ําท่วมน้ําท่วมเมืองเลย่วมเมืองไซนี่นะทุกคนมันจะมีน้ําเมอ,อยู่ในลุมันเป็นซือวาน้ําก่อน้ำนั่นแนหะเป็นน้ํามันกับโได้ใหญ่อย่างเราแทบวาเนาะแต่ว่ามันเกิดภัยพิบัติขึ้น มีน้ําท่วมบ้านท่วมเมืองและสุดท้ายก็เท่ากับเลยมาเปลี่ยนสีจากาสีขาวเป็นสีทองนี่เองโดยการทํานายของอนะผู้เทาผู้แก่เพราะเนาะทำนายไว้ถ้าว่าบ่าเปลี่ยนสีจะเกิดภัยพิบัติอาเพศขึ้นตลอดสินะแล้วก็เลยว่ามีันการก่อสร้างแล้วก็อันนปฏิสถานพระพ,พุทธหูปปางห้ามญาตินี่ไว้ในสถานที่นี้แล้วก็บปีนเพื่อ,อ เหดพรอนหรือว่าจังหวาบูฮูเกันปินไปไห่พรอนแก่พระาธาตุเนาะเป็นพระาธาตุมีเมืองเขาดดซจังว่าเสาเมืองไซอุดมไซนี่ขราเจ้านับถือกันหลายเลยนะอันนี้เป็นข้อมูลข้าวๆมาเนาะที่ว่าบูฮูว่ามเมีนจริงหรือบาเมนกันขอโทษขออภัยน้ำเนาะเพราะว่าได้ยินมาจากซี่หลี <c oughs> ซึ่งว่าเบิงเขาแนมขึ้นไปนะพระพุทธหูปอง์นี้นะพิ่น ประทับอยู่ถึกบอลขนาดเนาะผู้ที่สร้างขึ้นมาก็ถือว่าเบึ่งตามาโลเคชันมันถึกเป๊ะเลยแล้ะก็ปินใส่พระธาตุบแบบนี้เลยนะงามก็เออส่วนมาอมเอมของพระธาตุเนาะจะเห็นว่ามีต้นโพ2สองต้นประทับอยู่ยังซี่นะที่แห่น่ะมันเึิดอยังซี่มาเลยทุกคนบไ้แม่นคนมาปลูกอนะไรเออมันจะมีอันต้นโพ2ต้นนี่มา มาอยู่จังซี่เลยตั้งแต่ไหมาละเห็นมันตั้งแต่น้อยไปแล้วเนาะอันนี้ก็บ,บต่ตำก็สามสี่สิบปีแล้วนะที่ว่ามีต้นโพนี้มาส่วนทางขึ้นเนาะทุกคนทางขึ้นของภูธาตนี่มีอยู่สองทางหลักๆก็คือขี่รถขึ้นเนาะขึ้นทางบ้านนาวัดน,น้อยเนาะทางลุมวัดนี่ทางบ้านนาวัดน,น้อยแล้วก็แล้วก็ขึ้นอีกทางหนึ่งเป็นบ้านเจงเขาเอิ้นว่าซีแยกลักสูนหรือว่าซีแยกบ้านเจงนั่นเอง จะขึ้นทางทางลุ่มนั้นเป็นทางที่ตะเวนออกพื่กันโอเคเดีย๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกมุมหนึ่งทางนี้ก็น่าสนใจคือกันเห็นปะทุกคนพระพุทธหปเนะมุมนี้นะ่อนะพระพุทธหูปเพิ่นประทับยู่จะเป็นเดนสง,งา่าขนาะดแล้วก็มี พบพุทโธหูวัวันเกิดที่ว่าเพิ่นได้เฮ็ดไว้ยุลุ่มนี่เนาะอันนี้กน็น่าจะเป็นพบพุทโธหปูประจําวันคานจิวกุพีเตวันคานวันพุธนะครับวันพาหาัสวันศุกร์วันเสาร์ พระพุทธรูปปางประธานพรนั่นเองเนาะสร้างขึ้นเมื่อวันที่กรมกาบันที่30ธันวาปี2009โอ้พอดีได้12ปียามตูดตั้งเศร้าเป็นสร้างขึ้นตั้งแต่ปีปี2009ทุกคนอันนี้จะเป็นวันเสาร์เมื่อวันอาทิตย์ที่วันเสาร์เอาแล้วอันนี้จะเป็นพระพุทธรูป,ปางประธานพร วันจันทร์อ๋อง,งามขนาดบอกเลยตั้งเด่นเปลี่ยนสงา่าวัดแห่งนี้สูงแล้วก็มีลมพัดเย็นดีตลอด เดี๋ยวชิพาไปเบิงอารามเลทุกคนมองเที่ยวยางขึ้นมาอาลามก็ง,งามแน่ะอยู่ทางนีงวัธรรมดาบูวา้ว่าวัดนี้มีครูบาจากตนเลยจะโบเห็นครูบาเห็นได้จั่วน้นอยนะน่งยู่ลินอยู่วัดพุทนะลินอยู่วนพุทธาตพุทนะเดีย๋ยวสิลองอยางไปเบิง้งท้างในของอารามวัดพุทธาตใจแท้น่ะอยากบินโดในเบืงองดูทุกคน แต่ว่าอยู่นี่มันใกล้สถานสนามบินเนาะเอาบินมาได้จะเป็นโซนสีฟ้าเลยโซนสีฟ้าสีแดงเลยจะบินมาได้ไมีสียางไงไปกันนี่ว้าวนี่จะเป็นไายสิมนะทุกคนเห็นประมาณนี้ในฝาผานังของสิมมันจะอ่าแต้มหูบอาฝาของนี้อย่างไร กันแต้มหูป,ประวัติของพระพุทธเจ้าเนาะในชาตีเลี่ยวหรือว่าชาติต่างๆนะไว้ข้างลูกศิษยังสั่งยังเต้มมาเล้ยวเลยทุกคนเห็นว่ายังฮอดแต่นี่เฉๆเป็นกัพักไว้ก่อนน่นาจะเป็นพักไว้ก่อนแต่ละหูจะมีศรัทธาศรัทธาเขียนติดไว้ว่าผู้ใดอยากได้หูใดก็สามารถามาเป็่นศรัทธาได้นาะบริจาคเพื่อ บวามงวัดนั่นแหละคือทุกคนได้เห็นนี่เนาะเป็นพระพุทธรูปปางประธานพรเป็นพระพุทธรูปใหญ่ของวัดนี่แล้วก็เป็นพระพุทธรูปทองเป็นทองทั้งนั้นเลยเนาะที่ว่าเป็นนางประทันอยู่ตรงนี้แล้วถึงเกศก็จะใส่เป็นไฟค้ายๆเป็นแสงแสงถึงเกศของพระเจ้านั่นเองเนานะ งามอยู่ประตูทางเข้าของซิมจะมี3ด้านอันนี้ประตูลักเลยแล้วก็ทั้งข้างสองด้านอันนี้ลมเย็นดีขนาะดโอ้ด,ด,ด,ดี่กูบาไม่คูบาดีอยวางเขาชิโบได้ไปกวนตลอดชิพาทุกคนอย่างนเนาเบื่อใชอ๋อตงนี้จะเป็นด้านหลังนะ้ะมันเมียนเครื่องเข้าบัด เบืงบ้งมุมนี่นะสุดยอดเลยทุกคนเห็นวะพระพุทธมูขปางประธานพรแล้วก็ปิณน,น้าใส่กับพระธาตุพระธาตุมีเมืองแล้วนี่สุดงามอยู่ถึงนี่นะจะเนมเห็นวิวหลายๆได้แต่ว่าสิฎายมีต้นไม้บงังบังไว้หลายแนละ้วเพิ่นค่อนข้างจะมักปลูกต้นไม้เนี่ยจะมีต้นไม้บังอยู่หลายเตือ้อเวชิวพาไทบกคง เฮาอยู่รวมนี่นะเขาจะสังเกตเห็นว่าเมืองไซนี่มีภูผาอ้อมหอบเลยอ้อ,อมจยกซีเลยแนมไปไม่เคยเห็นภูเห็นผาเป็นบ้างแต่อยู่เวียงนี่สลาย่เห็นเลย่เห็นภูเห็นผาเพียงเพลิน ทุกคนมื่อนี้กับชีเดลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวมีมองไปดีๆเดี๋ยวชี้ทายทุกคนได้เบิรงไหมเมื่อนี้ได้มายางเลาออยู่เทิงนี่เ็เลยว่าพาทุกคนมาเบิรงเนาะเทว่ามักบรรยากาศแบบนี้มักความเง,เงียบสงบแบบนี้นะจิงพาทุกคนมาอันว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่นี้ก่อนใชเอาไว้คลิปหน้านะ้เจอกันไหมอ่า อย่าลืมมีอย่างกับคอมเมนต์กันได้นะว่าผิดว่าพลาดตัวใดห,หรือว่าผู้ใดมีข้อมูลเกี่ยวกับผู้ทาทของเมืองไซนี่เนาะก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เอาว่าผิดว่าพลาดตัวใดก็ขอโทษขออภัยนำ้ำอันว่าอย่าลืมกดติดตามไวนะ้เนาะเพื่อที่บริภาษคลิปต่อๆไปของพวกเราและก็เป็นเพื่อเพื่อเป็นการให้กำลังใจของพวกให้เฮากะกดไลค์ให้เฮาอันว่าเจอกันคลิปหนะ้าบ๊ายบายทุกคน